จะไหวขึ้นไหวไหมนี่มันสูงจ้า อาจจะไปขึ้น <laughs> ขึ้นไม่ได้หรอกมันสูงมากเลย ขึ้นมาอะไร เดี๋ยวลงไม่ได้นะเซต ไม่รู้อยู่กี่ ชั้นอีกนะ มันสูงอ่ะ อืม บุญวาสนาได้ขึ้นมาถึงขนาดนี้ก็บุญแล้ว
จอยเจ๊ดู
ดีนะวันนี้บรรยากาศเย็นฝนตกเมื่อคืนนะ